คุณชอบพูดตรงๆสินะ
แบบขวานผ่าซากไม่อ้อมค้อม
คุณมานี่ทำไมซอนนี่ เวลาส่องกระจกดูตัวเอง คุณจะมองเห็นผู้ชายหัวรั้นแบบไอ้พวกคาวบอยรุ่นเก่า ไม่รับคำสั่งจากใคร ทำในแบบของตัวเองใช่ไหม เป็นพวกชอบฉายเดี่ยว ฉันมีอะไรจะบอกคุณ ในฟอร์มูล่าวันเราต้องเล่นเป็นทีม เป็นงั้นมาตลอด ฟังฉันนะ คุณต้องรู้เอาไว้อย่าง เราจะตกงานกันหมดถ้าคุณสร้างปาฏิหาริย์ไม่ได้
ไม่กดดันเลยนะ
ไม่นะ
คำถามเดียวตอนนี้ก็คือ ทำไมซอนนี่เฮสถึงกลับมาแข่ง F วัน
ผมว่ามันเยี่ยมมากที่ เอเพ็กซ์ ให้โอกาสผู้สูงวัยได้ลงแข่งอีก
ไม่ถือหรอกนะแค่กลัวว่าฉันเร็วกว่า
นายเข้าใจผิดแล้ว ที่คิดว่าฉันจะยอมลงไปคุกเข่าสยบให้กับคนอย่างนาย
ฉันไม่ควรจะลากนายมายุ่งด้วย
นั่นนักขับอีกคนเหรอ ไหนว่าแก่ไม่เห็นแก่เลย ฉันว่าเขาก็ดูหล่อดีนะ
แผนซีเตรียมพร้อมนะ
หวังว่าโชคจะเข้าข้างเรา
ความหวังไม่ใช่กลยุทธ์
แล้วมีคำแนะนำไหมล่ะคะ
ก็ขับให้เร็ว เคยเห็นปาฏิหาริย์ไหม
ยังไม่เคย ฉันจะเป็นไงถ้านายตายในสนามอะ
สามรอบสุดท้าย ยากที่สุดก็ตรงนี้ละ